สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้อยู่กับแพรแม็กกู๊ดคาร์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านแม็กกู๊ดคาร์รถยนต์มือ 2 สาขาทุ่งเศรษฐีนะคะ กับวันนี้น้องแพรมีตัวใหม่นะคะ รถใหม่ค่ะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เป็นตัวนะคะกับ SUZUKI SWIFT ปี 2020 ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น GL Sport Edition นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งที่เรียกได้ว่าเป็นชุดสติกเกอร์นะคะ กับตัว GL Sport Edition ค่ะ มีแค่ในรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าราคาป้ายแดงเปิดตัวนะ 541,000 บาทนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 27,000 โลนะ เป็นรถมือ 2 อยู่ที่แม็กกู๊ดคาร์ของเราค่ะ ตัวนี้ค่ะหน้าร้านขายอยู่แค่ 450,000 กับอีก 8,000 บาทค่ะ คุณภาพเทียบเท่าป้ายแดงนะ แต่ราคาหายไปเกือบ 200,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าไมล์แค่ 20,000 หน่อยๆเองนะคะ กับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ความจุถังน้ำมัน 37 ลิตรค่ะ รองรับน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ กับตอนนี้เรียกได้ว่าน้ำมันกำลังแพงเลยเนาะ ตัวนี้ซื้อไปประหยัดน้ำมันแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ รถใหม่ปี 2020 ค่ะ แล้วก็กับเจ้าตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเขาตกแต่งกันมาได้เป็นเอกลักษณ์สวยงามสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแพรพาดูกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ กับตัวนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันมีกันชนหน้ามาให้นะคะ แล้วก็มีกับเจ้าตัวนะคะ สัญลักษณ์แบรนด์นะซูซูกินะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ เป็นแบบ multi reflection นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามกันมากๆ มีแถบโครเมียมอยู่ด้านในด้วยนะคะ แบบนี้สวยเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่ได้ใส่มาให้เนาะลูกค้า แต่ว่าสามารถบอกทางร้านแม็กกู๊ดคาร์ของเราใส่เพิ่มให้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะกับที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้นะคะ สามารถปรับระดับหน่วงเวลาตั้งเวลาได้นะคะ กับ 2 จังหวะเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ฉีดน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ 2 ฝั่งนะคะ แล้วก็ตัวล้อกันบ้างนะคะ มาดูที่ตัวล้อกันบ้าง ตัวนี้นะคะ ถ้าจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นล้อกระทะนะ เป็นล้อกระทะฝาครอบขนาด 15 นิ้ว แต่ตัวนี้ค่ะร้านแม็กกู๊ดคาร์ของเราใส่ล้อแม็กแต่งมาให้แล้วนะคะ ขอบ 15 สวยมากๆ ลองดูนะคะ แต่งมาให้พร้อมแล้ว แต่ไม่บวกเพิ่มเลยนะ แต่งให้พร้อมแล้วด้วย ให้ฟรีกันไปเลยลูกค้าจ๋านะคะ 400,000 กว่าแต่ได้ราคานี้ไปคุ้มสุดๆเลยลูกค้าจ๋านี่ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้านข้างนะคะ มีกันชนรอบคันเลยนะ มีมาให้หมดเลยลูกค้าจ๋า แล้วก็ตัวนี้นะคะ กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าอยู่ทางด้านข้างรถแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่จะเปิดนะคะกับประตูด้านข้างนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ จะจับเปิดตรงนี้เนาะ จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย ส่วนกับตัวส่วนนี้ค่ะ ฝั่งคนนั่งด้านหลังนะ ที่เปิดเขานะ กับเจ้าตัวเนี้ยเขาจะเปิดตรงนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะ จะเป็นที่เปิดด้านบนแบบนี้นะ นะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ตัวด้านหลังก็สวยงามเช่นเดียวกันเลยนะคะ นี่มาพร้อมกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ไฟท้ายของเขานั่นเองเนาะ แล้วก็นี่แบรนด์สัญลักษณ์โลโก้นะคะ ซูซูกิตรงนี้ มีคำว่าซูซูกิอยู่ตรงด้านซ้าย แล้วก็ด้านนี้ชึบชึบชึบมีคำว่า Swift นะ อยู่ตรงนี้อยู่ด้านขวาเนาะ นี่ที่ปัดนะ ที่ปัดน้ำฝนเขาตรงนี้เป็นแบบตั้งเวลาได้หน่วง1จังหวะนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับ ที่ฉีดน้ำฝนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูท้ายกันบ้างเนาะท้ายเรียกได้ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าใครอยากออกตัวนี้ไปเนี่ยประโยชน์ครบครันเลยนะนี่ซื้อของเข้าบ้านไปเดินห้างช้อปปิ้งนะใส่ของได้เยอะเลยนะคะให้น้องซูมกล้องออกมาข้างนอกเนาะให้ดูความกว้างภายในของมันนะคะ กว้างมากนะเนี่ยน้องแพรเข้าไปอยู่ได้คนหนึ่งเลยนะคะ <laughs> เนี่ยกว้างมากนะคะ เนี่ยเก็บเด็กได้ด้วยนะเนี่ยเด็กอยู่ข้างในได้ประมาณ 4-5 คนเลยนะลูกค้ากว้างนะนี่ดูความกว้างเนาะเก็บของได้เยอะมากๆนะคะ ประโยชน์เยอะเนาะ นี่กว้างมากๆนะคะ แล้วก็นะคะถัดกันมาบ้างนี่กันชนมีมาให้หมด นะคะเดี๋ยวให้ดูทางฝั่งที่นั่งด้านหลังบ้างดีกว่าเนาะให้ดูความกว้าง เป็นเบาะหนังนะรุ่นนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเบาะหนังนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดสลับกับสีแดงนะคะ ตกแต่งกันมาแบบนี้โหสวยมากๆ เรียกได้ว่าสปอร์ตสุดๆนะคะ นั่งสบายเนาะนั่งกัน2คน3คนกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแพรลองนั่งให้ดู น้องแพรสูงประมาณ152เนาะกับตรงนี้เรียกได้ว่า ตัวด้านบนเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ขายังมีพื้นที่เหลือนะคะ นั่งได้นะถ้าขนาดเท่ากับน้องแพรวเนาะก็สามารถนั่งได้ประมาณ3คนเลยนะคะ สบายๆไม่เบียดกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าโอเคเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนข้างหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะมาดูในส่วนด้านหน้านะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้กันบ้างเนาะ โอเค ตามเข้ามาเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวน้องแพรวเปิดให้ดูเลขไมล์กันด้วยดีกว่า เมื่อกี้อย่างที่บอกไปเลยนะ ดูเลขไมล์ลูกค้าจ๋าไม่โกหกนะ 27,592 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าอยู่ข้างๆศูนย์ Honda ร้านแม็กกูดคาร์ของเรา ไม่มีการปรับแก้แน่นอนสามารถเช็คได้เลยนะคะ การันตีไม่พูดโกหกนะ ถ้าโกหกให้พระลงโทษเลยอะ <laughs> ป้ารัตนาบอกโกหกให้พระลงโทษนะจ๊ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าด้านในสวยมากๆนะคะ กับเจ้าตัวนะคะ ประตูฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับนะจะเป็นสีดำมาให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีสีขาวตัดสลับอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยและเท่สุดๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้กระจกบานเลื่อนเขานะ ทั้งสี่ฝั่งจะเป็นแบบปรับอัตโนมัตินะ กระจกมองข้างก็ปรับอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่เลยมีที่บังแดดมาให้2ฝั่งนะคะ นี่รถใหม่เลยนะคะ นี่ยังไม่ได้แกะออกเลยนะ ไม่โกหกนะตัวนี้ซื้อไปเหมือนซื้อป้ายแดงลูกค้าจ๋าแต่ราคาถูกกว่าเยอะเลยนะ นี่มีกระจกส่องมาให้ด้วยนะกล้องหมุนแล้ว <laughs> โอเคมีกระจกส่องให้เนาะ มีกระจกส่องให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยรุ่นนี้ ตรงนี้ก็มีนะคะเนี่ยนะคะ มีกระจกส่องมาให้ด้วยทางฝั่งคนขับเนาะ เห็นไหมเอ่ยโอเค ที่บังแดดนะมาพร้อมกระจกส่องเนาะแล้วก็มีไฟนะคะ มีไฟมาให้ด้วยส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนได้เลยนะนี่ นะคะ ไฟส่องสว่างห้องโดยสาร แล้วก็ตัวนี้นะมาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ กับ กระจกมองหลังนะคะ แล้วก็ช่องแอร์ของเขานะคะ ก็จะมีตรงนี้ 2 ตัวนะ สามารถส่งไปให้กับคนที่นั่งเบาะด้านหลังได้ด้วยนะ ตัวนี้ปรับไว้ตรงกลางเนี่ยนะ เราสามารถปรับได้อย่างนี้เลยนะคะ ใช้มือปรับได้เลยสะดวกมากๆ แล้วก็มีแอร์ฝั่งด้านนู้นเนาะฝั่งคนนั่งนะคะ ตรงนั้นนะ แล้วก็ฝั่งด้านคนขับมีเหมือนกันนะคะ กับตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มาดูกันที่พวงมาลัยกันบ้างดีกว่า พวงมาลัยบอกได้เลยว่าสวยมากนะคะ พวงมาลัยสวยมากนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังแบบนี้นะคะ โอ้โหสปอร์ตมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าเนี่ยมีตัดสลับแถบโครเมียมนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ กับสีดำด้านนะคะ กับตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะอันนี้เปลี่ยนเพลงได้นะคะ ขยับตึ๊ดขยับตึ๊ดตัวนี้นะคะ มีโหมดปิดเสียงให้ด้วยตรงนี้เนาะ แล้วก็กับเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝนที่บอกว่าตั้งเวลาได้นะคะ เราจะเอาความถี่ความเร็วเท่าไหร่ปรับตั้งได้นะคะ ลูกค้าเวลาฝนตกขับรถไปปรับได้สะดวกมากๆเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกับปรับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนั่นเองนะ กับเจ้าตัวไฟหน้านะจ๊ะ แล้วก็จะมีนี่เลยนะคะ กับเจ้าตัวมาตรวัดความเร็วนะคะ แล้วก็ความเร็วรอบเนาะอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็หน้าปัดบอกเลขไมล์รถนั่นเองนะคะ สะดวกมากๆสวยงามเลย คอนโซลกลางกันบ้าง โอเค คอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้ เชื่อมบลูทูธได้นะคะ เชื่อมบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบนี่ค่ะ ช่องเสียบไฟด้วยนะ ตรงนี้ 12 โวลต์เนาะลูกค้าสามารถต่อได้นะคะนี่ กับตัวนี้อ่ะใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคนี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นช่องนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อาจจะแป๊บนึงนะคะ น้องแพรขอแผ่นกล้องแป๊บนึงให้ลูกค้าได้ดูเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวนะคะที่เสียบ USB กับ AUX นะ เชื่อมต่อได้สบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีที่วางแก้วมาให้นะ 2 อันตรงนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย2 อันนี้เลยนะคะ วางแก้วได้เลยนะคะ แล้วก็จริงๆ ตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่อยากวางแก้วก็ใส่โทรศัพท์ได้นะ เพราะว่าในตัวส่วนของ ทางฝั่งประตูนะ แต่ละฝั่งนะเขาจะมีที่วางแก้วมาให้แล้วเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นฝั่งคนนั่งเนาะ สายห้อยลงมาแล้วด้วย <laughs> ตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่จะเป็นนะคะกับที่วางแก้วมาให้นะ มีให้ทั้ง 4 ประตูเลยนะคะ ลูกค้าทั้ง 4 ฝั่งเลยคุณลูกค้าจ๋านะคะ สะดวกมากๆ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะเนี่ยเกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆนะคะ มีมาให้ตามนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นเบรกมือนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ยังมีที่วางแก้วให้กับคนนั่งหลังด้วย 1 อันนะ หรือว่าจะวางโทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็วางโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะ สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เนาะ เปิดเพลงฟังได้เชื่อมบลูทูธได้นะคะ เบาะเขาค่ะด้านหน้าจะเป็นเบาะหนังสวยงามมากๆนะคะ เป็นเบาะหนังนะสวยงามมากๆ มีขอบสีแดงตัดมาแบบนี้ด้วยนะคะ โอ้โหเท่สุดๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะกับในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีระบบความปลอดภัยมาให้ด้วยเนาะก็จะมีกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ อยู่ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีกับเจ้าตัวช่องใส่เอกสารอยู่ด้านนู้นด้วยนะคะนี่ค่ะ สามารถเก็บเอกสารได้ด้วยนะคะ มีช่องเก็บเอกสารมาให้ด้วยนะสะดวกครบครันนะจ๊ะแล้วก็กับเจ้าตัวฝั่งด้านนี้กันบ้างนะคะ ก็จะมีกับที่เปิดนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นที่เปิด กระโปรงหน้าเนาะ โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งกับเบรกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีลำโพงมาให้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้นะคะลำโพงนะมี2ฝั่งทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะคะ เป็นลำโพงตัวหน้าข้างหน้ามาให้นั่นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับกระจกนะที่น้องแพรได้บอกไปเนาะตัวนี้นะคะ อันนี้ปรับกระจกมองข้างนะคะ ปรับขึ้นปรับลงนะคะ ปรับไปทางซ้ายทางขวาปรับขึ้นปรับลงได้เนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นกับเจ้าตัวล็อกไม่ให้ปรับกระจกบานเลื่อนนะคะ เป็นเรียกได้ว่าระบบ safety ของทางรถเขานั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ลูกค้าจ๋าก็สามารถนะคะที่จะล็อกไม่ให้ปรับกระจกเล่นตรงนี้ได้นะคะเผื่อนั่งอยู่ด้านหลังเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกรถนะคะอันนี้ตัวปลดล็อกเนาะแล้วก็ อันนี้ค่ะจะเป็นตัวปรับกระจกบานเลื่อนนั่นเองนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะคะ ตรงนี้ทั้ง 4 ประตูเนาะสามารถควบคุมได้ที่นั่งคนขับเลยนะคะ สะดวกมากๆเลยเนาะที่จะเปิดก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ กับเจ้าตัวด้านในเนาะสวยมากๆนะคะ กับเจ้าตัวนี้เรียกได้ว่าด้านหน้าก็กว้างด้วยนะคะ นี่ยังนั่งได้อีกนะน้องแพรสูง 152 นะน้องแพรคิดว่ายังได้อีก 180 เนี่ยสบายนะจริงๆเนี่ยสูง 170 80 น้องแพรว่าน่าจะขับได้สบายอยู่นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าด้านหน้า มันมีพื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ น้องแพรวไม่ได้ปรับเบาะไว้เนาะนี่จะเป็นที่เขาปรับมาให้เลยนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ นั่งสบายเนาะแอร์ก็มีมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าก็มี2ฝั่งแล้วก็ตรงกลางอีกเนาะคนที่นั่งด้านหลังก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะคะ ด้านในคร่าวๆกันเนาะเดี๋ยวยังไงเราไปคุยกันต่อที่ด้านหน้าดีกว่าค่ะ ค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างคะกับการดูรีวิวนะคะกับเจ้าตัว SUZUKI SWIFT ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจกันไหมคะ ถ้าท่านใดนะคะ ลูกค้าท่านไหนบอกว่าถูกอกถูกใจค่ะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ตามช่องทางติดต่อด้านนี้นะคะ น้องแพรวจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องแพรวด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องแพรวจะมาทำค่ะ กับคลิปรีวิวรถแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกนะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะน้องแพรวก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ